สวัสดีค่ะ เทศบาลเมืองสุรินทร์ขอนำเสนอรายการบอกกล่าวเล่าขานงานเทศบาลเมืองสุรินทร์ประจำเดือนตุลาคม 2564 ดิฉันนางสาวจิริสุดาจันทนาสุดผู้ดำเนินรายการ เทศบาลเมืองสุรินทร์จัดกิจกรรมแซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษ เพื่อสืบสานประเพณีท้องถิ่นอีสานใต้ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ ในวันที่ 4 ตุลาคม 2564 เวลา 14:30 น.นายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดงาน สืบสานประเพณีแซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษ ประจำปี 2564 นายอัครพลเกศสังพันธ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุรินทร์กล่าวรายงาน คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการงาน พนักงาน ผู้นำชุมชน อสม และประชาชน ณ ชั้นล่าง อาคารงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสุรินทร์ ประเพณีแซนโดนตา เป็นประเพณีเซ่นไหว้บรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายเขมร รวมถึงชาวเขมรหรือกัมพูชา จะจัดขึ้นทุกปีในช่วงแรม 15 ค่ำเดือน 10 ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 5 ตุลาคม 2564 เพื่อเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเฉพาะบรรพบุรุษหรือญาติที่ใกล้ชิด และหมายรวมทางผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยไม่เจาะจงว่าจะเป็นใคร และนอกจากนี้ยังมีการแสดงวงกันตึม จากนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 3 เทศบาลอนุสรณ์ ทั้งนี้การจัดงานดังกล่าวได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของจังหวัดสุรินทร์อย่างเคร่งครัด เทศบาลเมืองสุรินทร์จัดอบรมการจัดซื้อจัดจ้างและการควบคุมภายใน วันที่ 9 ตุลาคม 2564 ในเวลา 8:30 น.นายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ มอบหมายให้นายธนกรวรรณกิจกุลพัฒน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ อบรมการปฏิบัติงานด้านการจัดซื้อจัดจ้าง และการควบคุมภายในของเทศบาลเมืองสุรินทร์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 กล่าวรายงานและบรรยายโดยนายอัครพลเกศสังพันธ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุรินทร์ โดยมีคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุรินทร์ร่วมเป็นเกียรติ ณ ห้องรัตนสยาม โรงแรมทองทาริน จังหวัดสุรินทร์ ในการอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา เพิ่มพูนองค์ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน ด้านการจัดซื้อจัดจ้างและการควบคุมภายใน ให้กับบุคลากรของเทศบาลเมืองสุรินทร์จำนวน 100 คน อันประกอบไปด้วยหัวหน้าส่วนการงาน หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน พนักงานและเจ้าหน้าที่ เทศบาลเมืองสุรินทร์ได้รับผลการประเมิน ITA ประจำปี 2564 ในระดับ AA สำนักประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส สำนักงานปปช ได้ประกาศผลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐหรือ ITA ประจำปี 2564 โดยเทศบาลเมืองสุรินทร์ได้รับผลการประเมินระดับ AA คะแนนภาพรวม 95.54 คะแนน ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติสำหรับหน่วยงานภาครัฐที่มีผลการประเมินในระดับ AA มีคะแนนมากกว่า 95 คะแนนขึ้นไป ความสำเร็จในครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือของคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่และภาคประชาชนที่ให้ความร่วมมือ และให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีทำให้เทศบาลเมืองสุรินทร์บรรลุความสำเร็จในการเป็นหน่วยงานต้นแบบด้านคุณธรรมและความโปร่งใสให้แก่หน่วยงานอื่น ๆ ได้ เทศบาลเมืองสุรินทร์ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์คูเมืองชั้นนอกวัดหนองบัว เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2564 เทศบาลเมืองสุรินทร์โดยนายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ได้มอบหมายให้นายอัครพลเกตสังพันธ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุรินทร์พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่กองช่าง ลงพื้นที่สำรวจบริเวณสระหนองบัวเฉลิมพระเกียรติ เพื่อดำเนินการตัดแต่งต้นไม้ ติดตั้งหลอดไฟส่องสว่าง จัดการแก้ปัญหาระบบน้ำคูเมืองชั้นนอก วัดหนองบัว เพื่อทำการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณพื้นที่โดยรอบให้มีความสะอาด สวยงามสำหรับบริการประชาชนในการมาใช้พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ ให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินต่อไป และในวันที่ 12 ตุลาคม 2564 นายอัครพลเกตสังพันธ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุรินทร์ พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่กองช่าง งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่ปรับปรุงภูมิทัศน์ ตัดแต่งต้นไม้ ทำความสะอาด เตรียมการซ่อมระบบไฟฟ้า บริเวณคูเมืองชั้นนอก วัดหนองบัว มาตรการป้องกันโควิด-19 ของเทศบาลเมืองสุรินทร์ เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2564 ในเวลา 8:30 น.เทศบาลเมืองสุรินทร์โดยนายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ได้มอบหมายให้นายธนกรวรรณกิจกุลพัฒน์รองนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนสุภการ ศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมืองอีก 3 แห่ง กลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลสุรินทร์และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ Active Case Finding โควิด -19 ด้วยวิธี ATK ให้กับประชาชนชุมชนหลังตลาด ชุมชนตาดอก และผู้ที่สงสัยว่าตนเองมีความเสี่ยง ทั้งที่ได้ลงทะเบียนไว้และไม่ได้ลงทะเบียนไว้ มีผู้เข้าร่วมคัดกรองทั้งสิ้น 155 คน แบ่งเป็นชุมชนหลังตลาดจำนวน 61 ราย ชุมชนตาดอกจำนวน 49 ราย และเข้ารับการตรวจแบบ Walk-in จำนวน 45 ราย ผลการคัดกรอง ATK รวมทั้งสิ้น 155 ราย ผลตรวจไม่พบเชื้อทุกราย จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่ต่างๆ ชุมชนหลังตลาดและชุมชนตาดอก เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีความเสี่ยง อาจเกิดการแพร่ระบาดของโรคได้ เพื่อเป็นการยับยั้งการแพร่ระบาด และเป็นการเฝ้าระวังในชุมชนสำหรับประชาชนที่มาตรวจคัดกรองและไม่พบเชื้อ เทศบาลเมืองสุรินทร์ได้ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด และเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2564 นายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ได้มอบหมายให้งานป้องกันควบคุมโรค กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองสุรินทร์ดำเนินการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์ เทศบาลเมืองสุรินทร์ เนื่องจากมีเที่ยวรถเข้ามาจำนวนมาก และเพื่อเป็นการป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 ต่อไป ข่าวการศึกษาเทศบาลเมืองสุรินทร์ ตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา เทศบาลเมืองสุรินทร์โดยนายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ได้มอบหมายให้นายวรพงษ์เรืองโชติเสถียร รองนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์กล่าวต้อนรับคณะกรรมการประเมินมาตรฐานศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในการตรวจประเมินศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองสุรินทร์ตั้งอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล 1 สุรินทร์วิทยาคม ศึกษาดูงานการบริหารจัดการงานในสถานศึกษา ในวันที่ 7 ตุลาคม 2564 ในเวลา 9 นาฬิกา นายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ ได้มอบหมายให้นายวรพงษ์เรืองโชติเสถียร รองนายกเทศมนตรีฝ่ายการศึกษา นำคณะครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองสุรินทร์ทั้งสองแห่ง ศึกษาดูงานการบริหารจัดการงานในสถานศึกษาระดับปฐมวัย และการบริหารจัดการห้องเรียน เพื่อเพิ่มทักษะพนักงานครูเทศบาล บุคลากรทางการศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน และได้รับประสบการณ์ตรงในการศึกษาดูงาน ร่วมกับที่พัฒนาปรับปรุงงานของตนเองและองค์กร ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ณ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ พิธีเปิดกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ ในวันที่ 14 ตุลาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา เทศบาลเมืองสุรินทร์โดยนายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ได้มอบหมายให้นายวรพงษ์เรืองโชติเสถียร รองนายกเทศมนตรีฝ่ายการศึกษา เป็นประธานมอบเงินทุนคัดกรองนักเรียนทุนเสมอภาค โรงเรียนในสังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ให้กับเด็กและผู้ปกครองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองสุรินทร์และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสารลอย ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสารลอย เพื่อเป็นการสนับสนุนเงินอุดหนุนแบบมีเงื่อนไข ให้กับนักเรียนยากจน ตามหลักเกณฑ์ความยากจนที่คณะกรรมการกำหนด สำหรับบรรเทาอุปสรรคการมาเรียน และสนับสนุนการศึกษาให้สามารถส่งเสริมความเสมอภาคทางการศึกษา และพัฒนาการของนักเรียน ทุนเสมอภาคที่สอดคล้องกับความถนัดและความต้องการตามศักยภาพเป็นรายบุคคล ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างโรงเรียนเทศบาลทั้ง 3 แห่ง ในวันที่ 14 ตุลาคม 2564 ในเวลา 14 นาฬิกา เทศบาลเมืองสุรินทร์โดยนายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ได้มอบหมายให้นายวรพงษ์เรืองโชติเสถียร รองนายกเทศมนตรีฝ่ายการศึกษา พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่กองการศึกษา ตรวจความคืบหน้าการก่อสร้างลานอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาล1สุรินทร์วิทยาคม ตรวจความคืบหน้าการก่อสร้างสนามบาส ฟุตบาททางเท้า สนามกีฬา ห้องน้ำ โรงเรียนเทศบาล2วิพัฒน์ศึกษา และตรวจความคืบหน้าการก่อสร้างลานอเนกประสงค์ ห้องน้ำโรงเรียนเทศบาล3เทศบาลอนุสรณ์ สำหรับรายการบอกกล่าวเล่าขานงานเทศบาลเมืองสุรินทร์ประจำเดือนตุลาคม 2564 ขอจบลงเพียงเท่านี้ และเราจะมาพบกันใหม่ในเดือนพฤศจิกายน 2564 ดิฉันนางสาวจิริสุดาจันทนาสุดขอขอบคุณค่ะ